เป็นเรื่องใหญ่เนาะ
เรื่องใหญ่สำหรับคนหน้าจอค่ะ
วิริยานนท์
ค่ะ
ใช่ไหมคะค่ะ คุณอุคะ20 กว่าปีทำไมอุคลองตัวดีดีไม่มีข่าวเช้าโชว์เลยของเดียนนะคะ ดูแลแทบตายยังเจอคดีเยอะแยะเลยอะค่ะ
อาจารย์คะมันมีอยู่สองอย่างคือมันไม่มีอยู่แล้วมันก็เลยไม่เป็นปัญหากับเก็บเก่งอะค่ะ
ตายแล้ว ไม่คิดจะได้ยินจากปากอุช่อผกาเลยนะคะ ไอ้ไม่มีอยู่แล้วก็หันมาทางนี้เดียนรับค่ะ แต่เก็บเก่งหันไปหาตัวเอง เก็บยังไงอะมิดเชียว
แหมไม่เห็นจะยากเลยคนเราก็มีมุมส่วนตัวแล้วจริงๆจะว่าไปนะคะอยู่ในวงการเนี่ยไม่ได้มีใครเขาเอากล้องตามไปแบบตามถ่ายทุกที่ทุกทาง
แต่คนเขาก็เมาส์ได้นะคะ แสดงว่าจะต้องแอบกินขโมยกิน
โนอาจารย์ถ้าเราไม่พูดเราไม่เปิดประเด็นก็จะไม่มีใครสนใจดิฉันให้สัมภาษณ์แต่เรื่องงานนักข่าวมันไม่อยากถามหรอกเรื่องความรักเพราะมันไม่มีประเด็น
เมแต่เขาไม่กล้าพูดกันละสิหรือว่าเธอไปเอาเงินไปปิดข่าวคะอย่าเขียนข่าวถึงพี่นะคะพี่จ่ายเงินค่ะ
อาจารย์คะหนูไม่เคยเอาเงินปิดข่าวหนูแค่ด่านักข่าวก็หมดแล้วนะคะ
อ้อยตายแล้วก็เนี่ยค่ะทำไมอูจะต้องมาทำปิดของเรื่องของตัวเองเดี๋ยวนี้เขาเปิดข่าวนะคะกิ๊กกับคนโน้นจิ้นกับคนนี้เขาดังกันหมดเลยเนี่ยอูน่าจะมีจิ้นกับเขาบ้าง
อาจารย์คะคือสมัยดังๆก็ควรจะเป็นข่าวเรื่องความรักแต่รุ่นนี้แล้วเนี่ยเป็นข่าวเรื่องความรักนี่หนูว่ามันทุเรศนะ
เธอไม่จริงเธออย่าพูดแบบนี้นะคะฉันยังปรารถนาจะมีความรักเลยทำไมเธอไม่มี
ไม่ เรามีความรักได้แต่เราไม่ควรจะสร้างข่าวตัวเองในเรื่องความรักมันดูไม่ค่อยมีวุฒิภาวะยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ
ไม่หรอกเธออย่าพูดถึงความรักในทางลบสิมันเป็นสิ่งประเสริฐเป็นสิ่งสวยงามเราควรจะวิงวอนขอทุกวี่ทุกวันนะคะ
เดี๋ยวประเด็นคือความรักมีแต่ไม่ทำตัวเป็นข่าวเรื่องความรักจบข่าว
แต่อุสวยอุเป็นคนในสังคมเธอเป็นคนที่อยู่ในมุมสว่างเพราะฉะนั้นยังไงเธอก็เป็นจุดเด่นเธอเดินไปตรงไหนเธอก็มีมิติหมดรอบด้านทุกคนก็สนใจตกลงเธอเคยมีแฟนไหม
ขอบคุณค่ะอาจารย์ มีสิฮะ
เอาแล้วไม่มีใครรู้ทำไมเธอไม่บอกล่ะฉันก็นึกว่าเธอขายไม่ออก
ก็นี่ไง โอ้ ดูหน้าสิฮะอย่างเงี้ยเหรอฮะหาขายไม่ออกแหมอาจารย์หนูมีแฟนครั้งแรกอายุ16แล้วก็
อ๋อเหรอ 16ก็มีแฟนแล้วเหรอ
ถูกค่ะ
อุ้ยตายแล้วเก่งอ่ะ
แรดมาแรดมา
ไม่หรอก ไม่หรอกค่ะ
นิดนึง ค่ะ
โอเค
16มีแฟน
16ที่เชียงใหม่เหรอ
กรุงเทพค่ะตอนนั้นม.6 มีแฟนตั้งแต่แบบอยู่ม.6
อ๋อ
อ่ะเป็นนักเรียน
จริงนะใส่กางเกงขาสั้นกันอยู่นะ
ค่ะ ผู้ชายใส่ขาสั้นค่ะดิฉันไม่ได้ใส่ขาสั้นใส่กระโปรงนะคะ
อ๋อเข้าใจค่ะโอเคค่ะ
ค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะก็มีแฟนคบไปเรื่อยๆคิดดูนะคะเวลาที่แบบเลิกกับคนที่1เปลี่ยนคนที่2เนี่ยมันมีช่วงแบบสลับไม้กันเนี่ยแค่แป๊บๆอย่างเก่งก็เดือนเดียวอะไรเงี้ย
โอ้ยจะบอกว่าหอมขายด
จริงๆจะบี อกว่าฮอตมากไม่มีว่างค่ะมีแฟนมาตั้งแต่16จนอายุ40
เหรอ อุ้ย มีช่องว่างแวบๆก็หลายสิบคนสิตายโอ้เธอนับหมดเหรอ
ฮะหลายสิบคนเลยเหรอฮะอาจารย์
อ่ะก็ไม่รู้แล้วตั้งแต่16จน40น่ะ
3 คนเอง
อุ้ยตายแล้วแสดงว่าคนหนึ่งคบนานสิ
นานสิคะที่ฉันน่ะรักแท้รักจริงนะคะ
รักนานรักแท้รักจริงแล้วทำไมถึงได้แห้วจนถึงทุกวันนี้แล้วคะ
อ๋อชีวิตมันก็มีโชคชะตาของมันค่ะ
โอ้ถามจริงๆเถอะทำไมการมีความรักของอูจะต้องบอกว่าไม่มีความจำเป็นจะต้องมาให้คนรู้เพราะอะไรอ่ะแสดงว่าเธอไม่จริงใจกับคนดูแล้วก็คนที่ดูติดตามงานของเธอหรือเธอไม่อยากจะเปิดเผยเพราะเธอไม่มั่นใจผู้ชายที่เธอมีมาเป็นคนที่ดีพอ
จริงๆ ไม่จริงๆก็เคยให้ข่าวถ้าคนย้อนกลับไปสมัยก่อนเนี่ยก็มีข่าวเรื่อง
อ๋อเดี๋ยวตกข่าวอ่ะ
แฟนอยู่นอกวงการอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ใช่ประเภทว่าหอบหิ้วกันไปทำงานต้องตามไปด้วยมีแบบลงรูปแล้วก็จริงๆในยุคของอูอะยุคนั้นน่ะนักข่าวบันเทิงยังไม่เกาะติดเรื่องความรักเท่ากับทุกวันนี้พอทุกวันนี้เนี่ยเขาก็ไม่มาตามถามเราเรื่องความรักแล้วเราก็สบาย
เหรอ แสดงว่าเธอโชคดีมากเลยที่เกิดรุ่นแรกไปใช่ไหมคะ
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
เนี่ยฉันเพิ่งมาเกิดในวงการบันเทิงทุกคนก็เลยจ้องว่าฉันจะมีความรักเมื่อไหร่รู้ฉันระวังตัวมากเลยอ่ะก็
แล้วอาจารย์ต้องระวังกี่คนเหรอคะ
อ๋อตอนนี้เหรอคะถ้าเอามาร้อยรอบเอวก็พอๆกับนิ้วองคุลิมานมั้งคะ <laughs> เยอะพอประมาณเลยค่ะอุคะผู้ชายที่ก้าวเข้ามาในชีวิตของอุเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นคนนอกวงการอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าคะคือที่ถามเนี่ยขอโทษนะคะคือ เขาไม่ได้เขียนในนี้เขาก็ไม่อยากให้อุเห็นเข้าใจไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อุชอบกินเด็กหรือเปล่าคะถึงได้เงียบๆอยู่
หนูอยากลองเหมือนกันนะอาจารย์
ว้าย ช่างกล้านะคะ
หนูยังไม่เคยขบเคี้ยวก็เลยไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ
แค่นี้แม่ข่าวเขาลือกันว่ากรุบกริบใช่ไหมคะอุ
นั่นแหละเขาว่ากันแต่ว่าไม่เคยลองค่ะ
คืออย่างนี้ตอนนี้ที่กล้าพูดที่กล้าถามอุเรื่องนี้คือเราพอเรามีอายุมาถึงระดับหนึ่งเราจะเลือกผู้ชายก็ต้องอายุมากกว่าถ้ามากกว่าก็ต้องมีตำหนิ
อือฮึ
มีเรือพ่วง
ค่ะ
แล้วก็มานั่งดูแลกันยามสังขารใกล้ตายมันก็ไม่ใช่แต่ถ้าเกิดเธอจะกินเด็กเธอจะกล้าหรือเปล่าเพราะเธอก็ไม่ค่อยกล้าเสี่ยงอะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเขาไม่เคยมีแฟนเด็กกว่าเคยมีแฟนอายุเท่ากันหรือว่ามากกว่าค่ะ
และช่วงนี้
ช่วงนี้โสดค่ะ
มันก็สายเกินไปแล้วว่าถ้าเธอจะมีอีกทีหนึ่งเธอคิดจะมีเด็กๆไหม
ขอโทษนะคะคุณผู้ชมคิดว่าอย่างดิฉันเนี่ยสายเหรอฮะ
ไม่สายค่ะแต่เดียนสนใจประวัติศาสตร์นะคะคุณอุ๊ช่อผกาวิริยานนท์ของเดียนนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะเคยปฏิเสธขันหมากหรือทำให้ขันหมากล่มมาถึง2 ครั้ง
อ๋อ
ถ้าหากไม่ศึกษาแล้วไม่ถามกันจริงๆนะคะเมาส์กันต่อเรื่อยๆเป็นผู้หญิงที่ใจร้ายมาก
อาจารย์เปิดเพลงพี่เต๋อเลยค่ะเจ้าสาวที่กลัวฝนคลอไปเลยนะคะระหว่างที่เล่าเนี่ยค่ะ
<laughs> ทำไมในเล่าซิลายแรกขันหมากเลิกล้มเพราะอะไร
จริงๆพอย้อนกลับไปเนี่ยมันเหมือนเป็นโชคชะตาเนาะคนแรกเนี่ยนะคะคนที่จะแต่งครั้งแรกเนี่ยคบกัน8 ปี
8 ปีโอ้โหอาถรรพ์
8 ปีค่ะแล้วก็ที่บ้านนี่แบบว่ารู้จักกันดีแล้วที่สำคัญคืออูก็เคารพรักคุณแม่เขามากคุณแม่เขาน่ารักมากเนี่ยค่ะเราก็แต่งคนนี้แล้วล่ะแต่พอแบบพอช่วงที่ใกล้จะแต่งกันมันก็มีความขัดแย้งแล้วก็ที่สำคัญคือเขาไม่ได้อยู่กรุงเทพ
อืม
แล้วหน้าที่การงานเรารุ่งเรืองมากเลยไงช่วงนั้นน่ะมีความรู้สึกว่าแบบฉันต้องทิ้งอนาคตทั้งหมดเลยเหรอแต่งกับคนนี้มันก็อึกอักอึกอักสุดท้ายก็เลยเลิกกันค่ะ
แล้วเธอคิดว่าสิ่งที่เลิกกันมันเกิดจากอะไรเกิดจากความไม่ตัดสินใจเด็ดขาดที่จะมีครอบครัวของเธอหรือเพราะเขา
ก็พูดออกทีวีก็ต้องบอกว่าดิฉันผิดเอง ผู้ชายเขาดีค่ะเรามันแม่นเราไม่ทำให้ใครเสียหายโอเคป่ะคะ
โอเคเข้าใจโอเคโอเค ไม่ผิดเข้าใจโอเคแต่คิดถึงไหมล่ะความรู้สึกของผู้ชายและความรู้สึกของแม่ของเขากับระยะเวลาตั้ง8
ก็
ปีนะคะปลูกผักปลูกหญ้าก็กินไปได้หลายแปลง
ไม่หรอกอาจารย์ กว่าจะแบบว่าตัดสินใจ เลิกกับใครสักคนเนี่ยมันมีความขัดแย้งมีอะไรก่อนนั้นมานานนะคะพอมันแก้ไขไม่ได้เนี่ยเราก็คิดว่าโอเคแยกกันแต่ก็เป็นเพื่อนกันได้อย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราถามอุได้ไหมเพราะเธอเก่งเกินไปแล้วเธอก็มีความรู้สึกว่าการแต่งงานและการมีสามีไม่ใช่สิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตหรือเปล่า
ไม่จริงค่ะ
แสดงก็อยากมีผัวเอ้ยไม่ใช่ก็อยากมีสามีใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะจนทุกวันนี้ยังอยากอยู่เลยค่ะ
ค่ะปรบมือให้หน่อยนะคะทุกวันนี้ยังอยากอยู่เลยค่ะเดียนเข้าใจค่ะอู้หูนะคะแล้วลายที่สองมันเกิดอะไรขึ้น
ก็อย่างเงี้ยค่ะพอคบไปพอถึงจุดที่จะแต่งงานกันแล้วแบบ รายที่สองนี่หนักหนาสาหัสมากเพราะว่าคบกัน13 ปี
โอ้ยอูนานมากอ่ะ
แล้วก็สร้างเรือนหอเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะแบบบ้านเสร็จแล้วก็คือคุยเรื่องงานอย่างเงี้ยค่ะว่าเรื่องงานวิวาห์อย่างเงี้ยนะคะแล้วแบบว่าคือเรารู้สึกแบบผิดปกติอะว่าเฮ้ยตั้งแต่ทำเรือนหอนี่แบบทะเลาะกันแบบยับคือก่อนนั้นก็ทะเลาะกันมาตลอดนะคะแต่ว่าตอนโมเมนต์ที่ต้องคิดว่าจะมีสามีในใจเนี่ยไม่เคยรู้สึกเลยว่าครอบครัวจะอบอุ่นขนาดไหนหัวสมองมันมีแต่ภาพว่าแบบเมื่อไหร่หย่า อาจารย์หนูนะอาการหนักมากหนูไปหาจิตแพทย์เลยนะ ไปปรึกษาจิตแพทย์คืออุเป็นแนวฝรั่งเรามีความรู้สึกว่าถ้าเรามีเรื่องไม่สบายใจอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราตัดสินใจไม่ได้เนี่ยเราควรพบจิตแพทย์แล้วให้หมอเนี่ยช่วยสรุปความคิดให้เราใช่ค่ะเพราะว่ามันหลอนอะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากตัวเรา แล้วจิตแพทย์บอกว่าไง
จิตแพทย์บอกว่าคุณต้องทำใจยอมรับในบางข้อของเขาที่คุณยังติดใจอยู่ถ้ายอมรับได้ก็คือจบเพราะงั้นปัญหา
แล้วเธอไม่ยอมรับในข้อไหนของเขา นอนกรน
ไม่ยอม ไม
ตอดดังกินมูมาม
ไม่รู้ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบเป็นกิจจลักษณะนะคะ
แล้วเธอไม่ชอบอะไรเขาล่ะมันต้องมีอยู่ในจุดหนึ่งในใจที่ทำให้เธอไม่ชัวร์
ก็เรื่องใหญ่ที่สุดก็คือเขามีโลกส่วนตัวสูง จนหนูรู้สึกว่าหนูไม่ใช่คนสำคัญ
แล้วเธอไม่คิดหรอว่าเธอก็เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงเนี่ยนั่งคุยแค่นี้ฉันรู้เลยเธอมีอะไรของเธอเยอะมากเลย
ไม่รู้ว่าค่ะแต่ตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่คนสำคัญ
แล้วบอกเลิกเขายังไงล่ะเรือนหอก็สร้างแล้ว
อย่าเล่าเลยมันทรมานจิตใจค่ะแต่ว่าเสียใจทั้งสองคนนะคะแต่ว่าสิ่งที่ดีก็คือว่าพอเรามาเลิกตอนที่เราอายุมากแล้วเนี่ยแล้วเราไปทบทวนดูเนี่ยนะคะก็พบว่าเนอะถ้าความสัมพันธ์มันไปกันไม่ได้เนี่ยก็ยุติมันแค่นั้น
ลง
มีผู้ใหญ่สอนมาว่าถ้าคบกันแล้วมีปัญหาก็ให้แยกกันอย่างมีปัญญาค่ะ
โอ้ตายแล้วแก้ปัญหาด้วยปัญญาคุณพระคุณเจ้าปรบมือให้อุ้ยดิโอ้ ช่อผกาขาหนูน่ารักมากเลย
มาแปะ 10นิ้ว 10 นิ้วไอ้ซื่อ
แปะเลย เมื่อมีปัญหาก็ให้แก้ด้วยปัญญาอุยตายคุณพระคุณเจ้าวันนี้
จริงๆค่ะ
คุ้มมากกับการนั่งคุยกับช่อผกาจริงๆ
และพอคิดแบบนี้ปุ๊บเราก็ไม่ต้องไปนั่งกลนด่าผู้ชายที่เป็น my ex ทั้งหลายแหล่เพราะเขาต้องมีความดีถ้าเขาไม่ดีฉันจะเลือกคบทำไมผู้ชายมีตั้งเยอะแยะเลือกคนคนนี้ถูกไหมคะ
คนหนึ่ง 8 ปีคนหนึ่ง12 ปีแล้วทุกวันนี้ยังมองหน้ากันนะเปล่า
เราก็ต้องบอกว่าเขาเป็นคนดี มองค่ะมองโดยเฉพาะคนหลังเนี่ยยังเป็นเพื่อนกันอยู่ยังคบหากันอยู่เลยแล้วเราก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันจบได้นะแต่ความรักไม่ต้องจบ
ไอ้ ตายแล้ว
โดนมาโดนมา
โดนมากเลย
อาจารย์จะบอกให้นะเวลาเราคิดแบบนี้เนี่ยนะคะเราจะรู้สึกอบอุ่นคนชอบคิดว่าเฮ้ยเลิกกับแฟนแบบตอนนี้ไม่ได้แต่งงานอายุสมควรแล้วเนี่ยต้องเหงาโหยหวนว่ามันเป็นชะนีร้องโอ้
เธอก็พูดไปอย่างนั้นละองุ่นเปรี้ยวมะนาวหวาน
ใช่ไหมคะ
บางทีเธอก็เหงา
No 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 ไม่ใช่ค่ะไม่
อย่าชะโล ผู้หญิงเหงานะยาชะโล
ความเหงามีบ้างแต่ไม่มากและความเหงาไม่ทรมานใจเราเพราะว่าถ้าเราเหงาแปลว่าเราไม่มีตัวเองเป็นเพื่อนถ้าเราเหงาแปลว่าเรารู้สึกว่าเราไม่เป็นที่รักแต่ถ้าเราไม่ทำลายความรักกับอดีตของเราเนี่ยความรักยังอยู่แต่ความสัมพันธ์มันจบแล้วเพราะงั้นความเหงามันจะมีน้อยมากแต่ไม่ได้หมายความว่าอู้ชอบแล้วก็อยากจะอยู่คนเดียวไปจนตายนะคะ
ก็ยังอยากมีอยู่
ถ้ามีคนดีๆนะคุณประกาศออกโทรทัศน์ตอนนี้เลยมาหน่อยแล้วมา <laughs> ฉันจะเปิดใบสมัครวันหลังว่าจะใส่ไปในแบบว่าเว็บไซต์แล้วอ่ะเนี่ยฮะ
เนี่ย ค่ะแล้วคุณผู้ชมที่เป็นผู้ชายนะคะนั่งดูโทรทัศน์อยู่เฮ้ยเฮ้ยตอนนั้นเขาควักเรียกกูเหรอเฮ้ยไม่เอาไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่เอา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 อะไรอย่างเงี้ยตายแล้วโอ้ถามหน่อยสิโอ้ห้ามโกรธนะถ้าเราถาม
เฮ้ย เฮ้ย มาเลยมา ครับผม
ว่าเราคุยกันแบบกันเองกันเองเธอคิดไหมว่าบางครั้งเธอจู้จี้จุกจิกแล้วเธอเจ้าระเบียบไปแล้วเธอเป็น perfectionism ไปหรือเปล่า
ไม่เลยอันนี้ exactly 100% ไม่เลยอุ้มไม่ใช่คนแบบพวก perfectionism
ไม่เพราะอู้ทำงานอู้เป็นผู้บริหารอู้เป็นคนมีความสามารถยืนหยัดด้วยตัวเองอู้ไม่เคยต้องง้อคำว่าผู้ชายไงเพราะฉะนั้นเธอก็เลยอาจจะเก่งเกินไปผู้ชายอ่ะเขาจะชอบผู้หญิงโง่เขาอยากได้เมียแต่เขาไม่อยากได้แม่สมมุติเขาคิดอย่างนี้ขึ้นมาอู้จะตอบยังไงคะ
ค่ะ ก็ตอบว่าถ้าคุณเป็นพันนั้นก็ไม่ต้องมายุ่งกับฉันเพราะฉันอยากได้ผู้ชายฉลาดค่ะฉันไม่ชอบผู้ชายโง่เข้าใจปะ
แต่บังเอิญนะคะเดี๋ยวฉันจะตอบให้นะคะผู้ชายโง่สูญพันธุ์ไปกับไดโนเสาร์ตัวสุดท้ายนานแล้วค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
ผู้ชายโง่หรือผู้ชายฉลาดอาจารย์
ผู้ชายฉลาดหมดไปแล้วค่ะเหลือแต่ผู้ชายพอทนค่ะ
จริงเหรอ หนูไม่เชื่อหนูเห็นผู้ชายฉลาดฉลาดเดินอยู่ตามท้องถนนเต็มไปหมดเลยถูกค่ะแล้วหนูไม่ยุ่งค่ะสามีคนอื่นน่ะก็เลยอยู่จนถึงทุกวันนี้
มีเจ้าของหมดแล้วค่ะ แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเนาะเธอเกิดจับพลัดจับผลูเนี่ยเธอบอกมาแล้วมาเร็วเกิดมาจริงๆแล้วเกิดแอบอยู่แล้วเอาเธอไปเป็นเมียน้อยเธอจะทำยังไงล่ะ
เรื่องแบบนี้ผ่านมาตั้งนานแล้ว มีคนมาติดต่อหนูไปเป็นเมียน้อยเพียบ
อุ้ยจริงเหรออู้
อาจารย์หนูเนี่ยจะต้องสงสารเขานะเพราะว่าการเป็นเมียน้อยมันเหมือนกันแบบเป็นการเทรดกันอย่างหนึ่งใช่ไหมคะเราควรจะเป็นเมียน้อยตอนที่สังขารเรามันโอเคเขาได้เราไปได้คุ้มกับที่เขาจ่ายจะไปเป็นเมียน้อยตอนแก่ๆเหี่ยวๆนี่ทำไมอะสงสารไอ้คนจ่ายไม่จัดง่าวจ่ายหนูหรอกอาจารย์
เหรอคะ
ไม่มีหรอก
อุ้ยตายแต่สำหรับเดียนนะคะถ้าให้เดียนคิดอายุเดียนอายุขนาดนี้นะคะมีนะคะเป็นน้อยเขาก็ยังดีกว่าไม่มีอะค่ะเดี๋ยวตายไปตอบยมบาลไม่ได้
ไม่ได้ค่ะตายไปปีนต้นงิ้วอาจารย์คะหนามมันขึ้นเต็มเลยนะคะมันขูดอวัยวะอย่างเงี้ยค่ะไม่เอา
โอ้ยเสียวค่ะ <laughs> โอ้น่ากลัวนะคะเราไม่ควรทำเนาะจริงไหมคะ
ถูกค่ะ
ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม Subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง Star Max ด้วยกดเลยครับกดสิเร็วกด